เส้นทางของน้องเล็กสุดในตระกูล Land Cruiser FJ 500D ที่ประกาศจะพัฒนาและใช้ไทยเป็นฐานผลิต บนพื้นฐาน IMV ร่วมกับ Hilux รุ่นใหม่ Fortuner และ Hilux Champ นับเป็นรถยนต์ SUV อีกหนึ่งรุ่นที่หลายคนเฝ้ารอคอยหลังจากมีภาพในส่วนของ render แล้วก็ภาพ spy shot ที่เขาทำออกมากับตัวรถที่มีความเป็นเอกลักษณ์ รถสายลุยออฟโรด 5 ที่นั่งรุ่นนี้จะสามารถตีตลาดในเมืองไทยพร้อมกับขุมพลังที่จะประจำการในรถยนต์ตรวจการรุ่นนี้ 5 ที่นั่งสามารถทำตลาดในไทยและจะสามารถตีตลาดแข่งขันกับ Suzuki Jimny และคู่แข่งสำคัญณเวลานี้อย่าง Tank 300 กับเครื่องยนต์ดีเซล 2.4 ลิตร ที่มาแรงซะเหลือเกินยอดจองทะลุเป้า นับว่าเป็นการท้าทายและการทำตลาดของโตโยต้าหลายคนบอกว่ามาช้าไปหรือเปล่าสำหรับรุ่นนี้กับ Land Cruiser FJ 500D ใช้ไทยเป็นฐานผลิตกับพื้นฐาน IMV เริ่มมีความเคลื่อนไหวหลังจากโตโยต้าเผยภาพสิทธิบัตรของ SUV รถยนต์ปริศนา Toyota Land Cruiser FJ รหัส 500D ซึ่งก่อนหน้านี้สื่อญี่ปุ่นอย่างเบสคาร์ได้นำเสนอเกี่ยวกับตัวรถว่าจะมีการเปิดตัวในช่วงปลายปี 2025 นี้ และด่วนล่าสุดเลย มีการเผยภาพในส่วนของภาพที่จดสิทธิบัตรของ Toyota เป็นรถยนต์ปริศนาอีกหนึ่งรุ่น ซึ่งหลายสื่อคาดการณ์ว่าจะเป็น SUV Compact Mini Land Cruiser FJ รุ่นใหม่ที่ใกล้เปิดตัว สวัสดีแฟนทุกท่านนะครับด่วนสุดเลยนะมาอัปเดตให้กับแฟนๆสาวกของ Toyota นะครับสำหรับ Toyota Land Cruiser FJ ซึ่งก่อนหน้านี้นะสื่อดังในญี่ปุ่นนะครับได้เปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับตัวรถรุ่นนี้นะว่าจะมีการเปิดตัวในช่วงปลายปีนะแต่ล่าสุดครับเมื่อไม่นานมานี้นะมีการเผยภาพสิทธิบัตรล่าสุดนะครับจากเว็บไซต์ของไทยนะอย่าง Headline Mark นะครับก็ได้นำภาพรถที่จดสิทธิบัตรนะครับสำหรับ Land Cruiser FJ รหัส 500D ก็เป็นรถปริศนานะครับคาดการณ์ว่าจะเป็นรุ่นนี้นะสำหรับรถยนต์นะที่มีการเผยภาพสิทธิบัตรดังกล่าวนะครับปรากฏอยู่บนเว็บขององค์กรทรัพย์สินทางปัญญาหรือว่า WPO นะครับซึ่งเอกสารดังกล่าวนะถูกจดทะเบียนตั้งแต่เดือนมกราคมปี 2024 นะเมื่อพิจารณาดีไซน์ของตัวรถนะมีความเป็นไปได้สูงว่าจะเป็น Toyota Land Cruiser FJ รหัส 500D รถ SUV ขนาดกระทัดรัดทรงกล่องแบบ 5 ประตู พร้อมกับเส้นสายการออกแบบที่เน้นความเรียบง่ายแต่แข็งแกร่ง โดยในภาพสามารถเห็นรายละเอียดที่น่าสนใจหลายจุดดังนี้ ซุ้มล้อหน้าขนาดใหญ่ เสาซีขนาดหนา ท้ายมีการห้อยในส่วนของล้ออะไหล่ด้านท้าย และกันชนด้านท้าย หุ้มด้วยพลาสติกสีดำ มีความดุแล้วก็มีความดิบในสไตล์ออฟโรดที่มีความแข็งแกร่ง แล้วก็ทนทานของตัววัสดุให้เห็นว่าโตโยต้ามีความตั้งใจที่จะนำจิตวิญญาณของ FJ Cruiser รุ่นเดิมกลับมาภายใต้การพัฒนาแล้วก็ให้ทันสมัยยิ่งขึ้น ซึ่งต่างจากตระกูล Land Cruiser LC 200 หรือว่า LC 300 ที่ใช้พื้นฐานโครงสร้าง TNGA-F เน้นความหรูหราแล้วก็ความนุ่มนวล ขณะที่ FJ รหัส 500D จะใช้แพลตฟอร์ม IMV ซึ่งใช้แพลตฟอร์มร่วมกับ Hilux Champ Toyota Hilux แล้วก็ Toyota Fortuner โครงสร้างแชสซีแบบ Ladder Frame เหมือนกับรถกระบะ ที่มีความแข็งแกร่งทนทานเหมาะกับการขับขี่ในทุกสภาพถนนและก็ทุรกันดารสายลุยสายออฟโรด การเลือกใช้โครงสร้างประเภทนี้หมายความว่า Land Cruiser FJ รุ่นนี้จะเป็นรถออฟโรดที่แท้จริงไม่ใช่ SUV แบบ Crossover อย่าง Ford Bronco ที่ใช้โครงสร้าง U-in Body ตามรายงานจากญี่ปุ่น ตัวรถจะมีความยาวราว 4.5 เมตร จัดอยู่ในกลุ่มรถ Compact SUV แต่พื้นที่โดยสารที่เหมาะสม พร้อมกับรับรองการใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมือง และสิ่งที่ทุกคนคาดหวังนั่นก็คือขุมพลัง แน่นอนว่าระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ 4WD เป็นอุปกรณ์มาตรฐานมีมาให้อย่างแน่นอน ส่วนเครื่องยนต์เบนซิน ในบางตลาดคาดว่าจะเปิดตัวด้วยเครื่องยนต์นี้ ส่วนเครื่องยนต์ดีเซลนั้น ต้องรอดูการพัฒนาอีกทีว่าจะเป็นเครื่องยนต์ 2.8 ลิตร ที่อยู่บน Hilux แล้วก็ Toyota Fortuner หรือไม่ ส่วนตัวเลขของเครื่องยนต์ยังไม่มีการรายงาน และก็จะไม่ทิ้งจิตวิญญาณของ Land Cruiser ในความหรูหราในตัวและก็ความคลาสสิกของ FJ ในส่วนของข้อมูลภายในของรุ่นนี้นะ แน่นอนว่าการผสมผสานของภายใน Hilux Champ แล้วก็ Land Cruiser มีความหรูหราแล้วก็ความคลาสสิก แล้วก็วัสดุน่าจะมีความถึกทนนะครับกว่ารุ่นอื่นๆนะอาจจะเป็นการยกชุดมาจาก Hilux Champ แล้วก็เอาในงานดีไซน์ของ Land Cruiser มา อันนี้ก็ต้องรอติดตามนะครับ และนี่ก็เป็นเพียงภาพที่จดสิทธิบัตรสำหรับ SUV รุ่นใหม่จาก Toyota นะครับ ก็ต้องรอดูนะว่าเขาเปิดตัวมานะครับ จะคล้ายกับรุ่นนี้มากน้อยแค่ไหน แล้วก็ออปชันต่างๆ ที่จำหน่ายในเมืองไทยนะเวอร์ชันที่ส่งออกจะต่างกันแค่ไหนนะครับ ก็ถือว่าเป็นความคืบหน้าอย่างมากเลยสำหรับ Land Cruiser รุ่นนี้นะครับ แฟนๆมีความคิดเห็นยังไงครับกับ Land Cruiser FJ รหัส 500D ที่จะใช้พื้นฐานเดียวกันนะ IMV นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่หลายคนเฝ้ารอคอยแล้วก็จับตามองนะครับ หากเปิดมาราคานะอยู่ที่ 1.2 หรือว่าจนถึง 1.5 ล้านนะในเครื่องยนต์ดีเซลก็ถือว่าเป็นราคาที่คนไทยก็ค่อนข้างที่จะรับได้นะกับรถสไตล์ SUV Boxy ทรงกล่องนะครับ 5 ประตูนะเครื่องยนต์นะครับดีเซล 2.8 หรือเปล่าต้องรอดูสำหรับตัวเลข คู่แข่งจงระวัง โตโยต้าเตรียมส่ง Land Cruiser น้องเล็กสุดในตระกูล พร้อมกับรุ่นใหม่ FJ รหัส 500D มีอะไรดี ทำไมเมืองไทยถึงต้องการรุ่นนี้ และเป็นรถยนต์ที่หลายคนเฝ้ารอคอยหลังจากมีข่าวเกี่ยวกับรุ่นนี้มาตั้งแต่ปี 2023 จนล่าสุดได้เผยภาพจดสิทธิบัตรและทำให้สาวกเริ่มชื่นใจ ที่จะใช้ไทยเป็นฐานผลิตในรอบนี้ อัปเดตล่าสุดนะครับสำหรับสาวกพี่โตนะ Toyota Land Cruiser SUV ทรงกล่อง Boxy นะ FJ รหัส 500D นะครับที่จะใช้ไทยเป็นฐานผลิตที่โรงงานบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับถือว่าเป็นรถยนต์อีกหนึ่งรุ่นนะที่แฟนๆก็ให้ความสนใจนะทางที่ไทยแล้วก็ที่ญี่ปุ่นนะครับรุ่นนี้แน่นอนว่าใช้ไทยเป็นฐานผลิตแต่ช่วงแรกจะส่งไปจำหน่ายที่ญี่ปุ่นในช่วงปลายปี 2025 เราน่าจะได้เห็นคันจริง ส่วนที่ไทยนะครับจะได้ใช้ในช่วงไหนนั่นต้องรอดูว่าโตโยต้าจะเลือกเปิดตัวในช่วงงานมอเตอร์โชว์ปี 2026 ไหมส่วนมอเตอร์เอ็กโปเราน่าจะได้เห็นรถคันจริง วันนี้มาอัปเดตนะครับหลังจากที่เขาปล่อยในส่วนของภาพที่จดสิทธิบัตรไปนะครับ ตัวรถนะก็มีความคล้ายคลึงนะกับรุ่นพี่แล้วก็เป็นการผสมผสานกับ Toyota Hilux Champ นะในบ้านเรานับว่าเป็นการผสมผสานที่ลงตัวนะครับระหว่าง Land Cruiser FJ นะรถในตำนานกับกระบะ Hilux Champ นะครับในส่วนของ detail ภายในนะอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะครับว่าเขาจะนำในส่วนของภายในของ Land Cruiser กับตัว Hilux Champ นะครับมาผสมผสานกันนะอาจจะไม่มีออปชั่นเยอะหรือว่าวัสดุนะครับไม่ใช่เกรดพรีเมียมเหมือนกับในรถตระกูล Land Cruiser มากสักเท่าไหร่ ก็จะเป็นการผสมผสานนะครับ detail ภายในนะอาจจะได้เหมือนกับ Land Cruiser รุ่นพี่ แต่ว่าวัสดุนะครับต้องรอดูว่ารุ่นที่จำหน่ายในบ้านเรานะครับจะได้วัสดุแบบไหนส่วนรุ่นที่ส่งไปญี่ปุ่นแน่นอนว่าเขาน่าจะมีการใส่ detail แล้วก็ออปชั่นต่างๆนะครับให้เหนือกว่าไทยหรือเปล่าต้องรอดูว่าพี่โตจะเอาใจสาวกเมืองไทยมากน้อยแค่ไหนนะครับตัวรถจะออกมาสวยงาม หรือว่าภายนอกภายในวัสดุที่ได้มานะครับจะคุ้มค่ากับราคาไหมเขาบอกว่าราคาอยู่ที่ล้านต้นๆนะครับช่วงเปิดตัวนะจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ 2.7 ลิตร แต่เขาก็ไม่ได้บอกว่าจะมีเฉพาะเครื่องยนต์นี้นะครับต้องรอติดตามว่าจะมี 2.8 ดีเซลมาพร้อมกันเลยไหมเพราะว่าเมืองไทยก็ต้องการเครื่องยนต์ดีเซล ส่วนเบนซินถ้าเป็นไฮบริดก็ถือว่าสามารถขายได้แบบยาวๆเลยสำหรับรถยนต์ 5 ที่นั่งทรงกล่อง Boxy ตอนนี้ที่ทำตลาดอยู่ในบ้านเราก็จะเป็นแท้ง 300 นะที่มาแรงเสียเหลือเกินตอนนี้หลังจากที่เปิดตัวเครื่องยนต์ 2.4 ลิตรดีเซลมานะครับยอดจองยอดจำหน่ายก็ถือว่าพุ่งกระฉูดเลยสำหรับแท้ง 300 ถือว่าเข้ามาส่วนแบ่งในส่วนของตลาด SUV ไปค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ การมาของ FJ รหัส 500D Land Cruiser รุ่นนี้นะก็จะเข้ามาแข่งกับแท้ง 300 รวมไปถึง Suzuki Jimny นะครับ หากมาทรงนี้นะครับชุดแต่งด้านหน้านะครับมาพร้อมกับไฟ Daytime Light นะแล้วก็ไฟทรงเหลี่ยมนะครับโลโก้ Toyota นะเป็นตัวอักษรขนาดใหญ่ด้านข้างนะครับบริเวณซุ้มล้อนะก็จะมีในส่วนของคิ้วล้อมาให้นะตั้งแต่ด้านหน้ายาวไปจนถึงด้านหลังเลยก็ว่าได้นะครับรวมไปถึงบันไดนะครับก็เสริมความแข็งแกร่งนะประตูก็ใส่ในส่วนของการ์ดกันรอยมาให้มือจับเป็นสี ดำนะครับ ในส่วน detail ด้านท้ายนะครับล้ออะไหล่นะก็จะแขวนอยู่ด้านหลังนะครับ ก็เหมือนกับรุ่นพี่นะ Land Cruiser นะ250 หน้าฝาท้ายก็เปิดแบบตู้กับข้าวนะ ไฟท้ายเป็นแนวตั้งนะครับ ถือว่าให้มานี่คงความเอกลักษณ์นะ ความเป็นตำนาน แล้วก็ความสปอร์ตหรูหราไว้ในตัวนะครับ detail ด้านท้ายนะครับ ก็จะมีการ์ดกันชนด้านล่างมาให้นะครับ หากมาทรงนี้นะแฟนๆคิดว่าจะสามารถต่อกรกับแท้ง 300 และสู้กับ Suzuki Jimny ได้หรือไม่นะครับ รวมไปถึง EV นะ 5 ที่นั่งนะครับที่เป็นทรงนี้นะ ก็ถือว่ามีหลากหลายรุ่นนะให้เลือกส่วนราคานะครับจะเปิดมาที่เท่าไหร่หากมาที่ 1.2 ล้านถึง 1.5 ล้านในเครื่องยนต์เบนซิน และเครื่องยนต์ดีเซลประมาณ 1.6 ล้าน แฟนๆคิดว่าราคานี้เหมาะสมหรือไม่กับเจ้า Land Cruiser FJ 500D รุ่นใหม่จาก Toyota